ในฐานะที่เราเป็นแบบว่าปืนใหญ่ของทีมอะค่ะลูกตายอะ
เขินอ่ะเป็นปืนแก๊ปได้ปะ
เป็นนักแสดงท่านหนึ่งที่มีอาชีพเสริมเล่นวอลเลย์บอล
ก็ได้อยู่นะก็พอได้อยู่
อ้า
ถ้าพูดไป
พวกเธอ พวกเธอเห็นเขาไหมอ่ะเดี๋ยวนี้เขาแบบว่า เป็นเซเลบมาถ่ายรายกงรายการดังใหญ่แล้วว่าเดี๋ยวนี้บอบออะ
ก็มันก็ต้องมีบ้าง
มีบ้าง
มีบ้างแล้วก็ต้องหา
เขินไหมเขินไหม
จังหวะนั้นเขินมาก
จริงเหรอ เขินก๊อฟเหรอ
ไม่เขินที่ต้องไปนั่งหน้ากล้องอะ
รู้สึกไม่ใช่ตัวเราเหรอคะลูก
รู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองเพราะว่าไม่มีเพื่อนคุย
อ้าว เอ้ยแต่ออกมาทำได้ดีนะแม่บอกก็แอบดูอยู่นะ
จริงเหรอ ขอบคุณค่ะเขาจะตัดต่อดีไงมี editor ดีไง
หลายเทคเหรอ
ไม่หลาย take ก็คือ run ยาวเลย
เป็นนักแสดงท่านหนึ่งที่มีอาชีพเสริมเล่นวอลเลย์บอล
อ่า
ดีไหมเราพูดแบบนี้ได้ไหม
ล่าสุดเป็นนักแสดงแล้ว
เออเป็นพิธีกรเป็นนักแสดงเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่มีอาชีพเล่นวอลเลย์
เออก็ได้อยู่นะก็พูด ก็พูดไปเรื่อยนะก็ได้อยู่นะก็พอได้อยู่
อ้า
ถ้าพูดไปเรื่อย
รับอีกไหม
ไม่พอแล้ว
ไม่เอาเหรอไม่กล้าหรอ
ไม่เอาไม่ชอบเขินอะ
พูดไปงั้นแหละบอบอทำได้ดี
จริงเหรอ
เหมือนเหมือนแบบร้องเพลงแล้วเขินแต่ก็เต้นสู้ตายร้องสู้ตายอะไรอย่างเงี้ย
ว่าไปมันก็ไม่ขนาดนั้นค่ะมัน
อืม
ถ้าถ้าเกิดเงินมาก็ร้องเพลงได้อยู่
กับ เงินมาทำได้หมด
ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> เฮ้ยบอบอเจอสนามสามเนี่ยเราไปฮ่องกงเนี่ย วากัสเขาคงจะแบบพลังแปดร้อยมาแล้วก็มีตัวตุยตัวเต็มมาหมดเลย ในฐานะที่เราเป็นแบบว่าปืนใหญ่ของทีมอะค่ะลูก
หนูเหรอ
หนูว่าหนูหนูหนูหัวเสาไงลูกหนูปืนเป็นใหญ่ของทีมหนู
อันนี้ใหญ่แล้วเหรอ อ๋อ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 
หนูยังไงดีลูก เต็มตัวยังไงลูก
ก็ สู้ๆค่ะ
แค่นี้เหรอบอกสู้ๆอย่างเงี้ยเหรอ นี่กลับมาฟื้นพักฟื้นสมบูรณ์ยัง
เกือบเกือบเกือบสมบูรณ์แล้ว
นิดนึงเหรอ
อีกนิดนึง
อ๋อเอาจริงๆแผนของบอบอในการที่จะสู้กับตุรกีอะคืออะไรอะ
มันก็ไม่ได้มีแผนอะไรเราเราเราก็เล่นตามเกมของเราแล้วก็เหมือนแบบว่าเราก็ต้องทำให้เต็มที่ของเราอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าเราก็สุดแหละสู้แหละเนาะลูกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม ให้กำลังใจบอบอนะคะเพราะว่านี่นืนนางคือปืนใหญ่ค่ะปืนใหญ่ของทีมนะคะนางก็ตบสู้ตาย
โอ้ยไม่เอาอะเขินอ่ะเป็นปืนแก๊ปได้ปะ
หนูหนูจะปืนแก๊ปได้ไงลูกหนูตบ
ไม่หนูอยาก
สนามแตกหนูหนูตบหนูตบอัดแบบว่าบราซิลวันก่อนแม่ยังจำภาพนั้นอยู่ได้เลยตุ๊บ
หนูอยากตัวเล็กไง จริงเหรอ
โอ้ย บอบอ ก็หล่อนพูดกับแม่ว่าไง ก็เขาแรงมาหนูก็ต้องแรงกลับอ่ะแม่
หนู <chuckles> หนูก็พูดไปเรื่อยหนูลืมหมดแล้ว
<laughs> เขาบอกว่าก็ถ้าเกิดสมมุติว่ากาบี้จะมาขนาดนั้นหนูก็ต้องเอาบ้างสิคะแม่อย่างเงี้ย
อ๋อหนูลืมแล้วเนี่ยจริง
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกหนูก็ทำเพื่อความสุขของคนไทยหนูก็สู้แทนพวกเรานะคะ
ๆค่ะ